อดกันค่ะ
กอดไผ
กอดนุ่งค่ะ
แต่ว่าผู้กอดได้แต่ว่าผู้หญิงนะครับผม
ผู้ชายก็กอด
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับ
เอาสมมุติหนูกอดอ้ายแบบนี้บ่ได้บ่ค่ะ
ได้อ๋อยกเว้นอ้ายไงผู้อื่นบ่ผู้อื่น
เอา คือผู้อื่นบ่ได้อ้ายก็เป็นผู้ชายคือกันค่ะ
เอาอ้ายเป็นผู้อื่นบ่เออ อ้ายเป็น
หนูยังมันว่าอ้ายเป็นผู้อื่นเลยเด้อค่ะ หนูบ่ทันเว้าเลยค่ะ แต่ว่าอ้ายเป็นที่หนึ่งในใจหนูแล้วก็เป็นคนของใจค่ะ
แล้วกินเรียบอีกแล้ว แล้วเมื่อเขากินแล้วกิน
ขอจ้าขอบคุณครับผมจะไปกอด
เอาแอดมินถามมายังก่อนนะคะ
เป็นหยังกันคือสิห่วงกันได้
เนาะเป็นหยังกันค่ะ
หมด หมดหมดกันหมดกัน
เป็นหยังก่อนค่ะ
อ่ะ
เป็นหยังก่อนค่ะ
ดึงโทรศัพท์เลยดึงโทรศัพท์เลยเสร็จ
อ่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะหนูอ่านเองค่ะคอมเมนต์แอดมินถาม
ไม่ถามเป็นหยังคือสิห่วงกัน
มื้ออื่นวันที่17เนาะครับผม
มื้ออื่นกับวันที่
ประมาณ 3-4 ทุ่ม
17อยู่แล้วค่ะแต่ว่า
แม่ 3-4 ทุ่ม
แอดมินถามเป็นหยังกัน
แม่นแม่นเฮาเป็นหยังกันสั่น
แอดมินถามอ้ายเป็นหยังอ้ายคือต้องหวงเป็นหยังอ้ายคือต้องหวงหนู
โอ้ เอาอ้ายฮักหนูอ้ายก็ต้องหวงหนูแหละเนาะ
เป็นหยังกันค่ะ
อันนี้แอดมินบริถามอันเนี้ยน้องถาม
เนาะค่ะหนูถามเองค่ะ
เออ
บ่มีไผถามก็ได้หนูถามเองเป็นหยังกันค่ะ
เอาก็นี่เด้แหวนก็บอกเรานี่เด้บ่เห็นบอกเป็นหยังกันเอาสั่น นี่เด้แหวนก็อยู่แหวนบอกอันนี้ก็มีแหวนอยู่เพิ่นหมั่นไม่ให้เราแหมบนเพิ่นจองมาให้แล้วหั่นดอก
ตอบมาตรงคำถาม
ตอบบ่ตรงคำถาม บ่จบค่ะ
คำถามค่ะ ไม่ทราบว่าคุณสองคนเป็นอะไรกันคะถึงมีสิทธิ์ห่วง
เนาะค่ะมื้อแรกหนูบ่ตอบแชท
อันนี้แอดมินบอกเกี่ยวด้วยแอดมินอ้างอิงจากคอมเมนต์
แม่นค่ะ เอามื้อแรกก็บ่ตอบแชทคือเก่า
เอา
เคยได้ยินอยู่บ่คะว่า3 ปีบ่ตอบแชทค่ะว่า
เออ3 ปีบ่ตอบแชท เอา
โอ้ย
แอดมินอ้างอิงอ้างอิง
อ้างอิงแอดมินอ้างอิงขับมากนะครับแอดมินช็อตนี้เอาชื่อเอาคนว่าอย่าง
นี่เป็นว่าอายตอบอายตอบ
เออมีแต่คนบอกว่าอ้ายตอบ
เป็นพัดลมครับผม
อีหยังพันโลก
ภาษาอังกฤษพัดลมแปลว่า
หนูบ่เคยเก่งภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษหนูได้เกรดค่ะ1ค่ะ แต่ว่า เรื่องซอนี้หนูได้เกรด4ค่ะ เป็นหยังกัน
เป็นหยังกัน
มื้อแลงก็บ่ตอบแชทคือเก่า
สงสัยอายบ่ได้ยินคำถามขออนุญาตทวนคำถามค่ะ
ทวนคำถามค่ะทวนคำถาม
<laughs>
ดิฉันขออนุญาตทวนคำถามนะคะ
เอาแท้ว่ะบอกแท้เด้อันนี้บอกแท้เด้
เอาบอกแท้ก็บอกแท้
บอกแท้ได้
ต้องให้ดิฉันทวนคำถามไหมคะ
เออบอกแท้ได้
ทวนคำถามเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าสถานะของคุณเป็นอะไรคะถึงมีสิทธิ์ห่วงกันคะ
เออ
<laughs> มันก็อาจจะมาบอก
<laughs> อ๋อมันต้องอยู่ในสถานะใดล่ะครับผมมันจังสิห่วงกันได้มันก็มีอยู่สถานะเดียวตัว
สถานะยังค่ะ
แฟนครับ
ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ อ่ะบนหาถามเลยอ่ะไปประเด็นอื่นดีกว่าค่ะ
ผมหมดตัวได้ผมบอกเราได้
ว่าเราได้เสียงสองเด้อบัด
ไปบอกน้ำแม่มาเราได้
เราได้
เดี๋ยวไปบอกน้ำแม่เรามาเราได้เดี๋ยวแต่พอยัง
ไปกับแอดมินบ่พอใจกับไปเองค่ะ
แมนก็ไปเองบ่ล่ะไปเองบ่ล่อเองเลย
เอาเองเลย
บอกว่า
มือใดค่ะมือใด
เมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้พาไปใส่ค่ะ
ไปเบื้องหนัง
ก็ไปค่ะ
กับหนู
เย่ <laughs> มื้อนี้ไปหับหนูค่ะ
เอาไปหา
เออผู้ใดไปหับ
ผมไปหับน้องครับผมอยู่หม้อ
ไปหา
ไปยังไงไปหับ
ฮะ
อยู่สื่อโทรมาบอกให้ณเดชน์ไป
เอาจากแล้ว
ณเดชน์ต้องไปหับหนูอยู่แล้วค่ะ
ไอ้สายไอ้ถึงแก่
ไม่เต็มใจตอบหรือเปล่าครับว่าแฟนนะครับโอ้ผมเต็มใจตอบแต่ว่าผมก็ยานน้องแบบน้องก็เลี่ยนอยู่จังซี่นะครับผม
เบิ่งกันไป
แม่ก็เบิ่งกันไปครับค่อยๆเบิ่งกันไป
แอดมิน